Why am I blowing it?
มีแกงกะหรี่มัทฉะด้วยอ่ะ อุ๊ย เอาไปทั้งอันเลย
โอ้ my god perfect มากเลย
โอ้
ยังอยู่ยังอยู่ที่นี่
ยังอยู่ที่เดิมนะคะ
ยังอยู่ที่นี่อะชอบอะถึงแล้ว ถึงโอซาก้าแล้วเดี๋ยวจะไปต่อเกียวโตนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าทริปนี้เรามาทำอะไรกัน ตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆที่สนามบินนะคะ แวะมาเจอครอบครัวของเหมากับแซนดี้
อืม
เหมาเป็น partner ทำแบรนด์กับตุ๊ก ทริปนี้จริงๆเป็นทริปที่ตุ๊กอะจะมาดูงานแฟร์กับเหมา มาได้ไง
สองหมดแน่
<laughs> แล้วสองคนนี้เขาเบรกพอดีก็เลยคิดว่าเออพามาด้วยกันดีกว่าเสียดายพี่เหว่งมาไม่ได้เพราะเขาติดงานนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปงานแฟร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะแวะที่เกียวโตก่อน
ใช่ แต่ก็คือเนี่ยเราอยู่โอซา
Rainy,
ก้าเดี๋ยวเราจะ
Rainy, if you hold the ball, it's completely clean.
ไปนอน ที่เกียวโต
อยากลอง
มาแล้ว อุ้ยอะไรอ่ะ ปลาหมึกแซลมอน กินโลด มาอีกหนึ่ง
More?
More please เอ้ย ระวัง เอาละ เอาละ ปูด้งของเรน นี่
Can you keep for me?
ร้อน ใช่ไหม อร่อยไหม
มันอร่อยเนาะ
I'm excited for the deer.
เขาบอกเขา excited for the deer
What deer? Deer.
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกวางกันนะคะ
We're gonna feed deers.
อือหือ
Mm. Do you remember? Mm-hmm.
กวางแบบ
นี่ของเด็ดที่พี่ตุ๊กบอก โอ้โหลายเนื้อ
เนื้อหรอ มันไม่ใช่ปลา
ลายเนื้อค่ะ
Rainy, can I have some?
อืมพี่ตุ๊กกินยัง กินได้ไงอ่ะ
Rainy, can I have some?
จินเรนนี่เห็นกวางยังเนี่ยขวามือกวางเต็มเลย
คนเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่เนี่ยกวางแล้วก็ซื้ออาหารมาให้
เดี๋ยวเราลงใต้ดิน ข้ามฟากแล้วเรามาที่นาราพาร์คมาดูกวางให้อาหารกวาง กลัวกวางไหม กลัว อันนี้มันคือเซมเบ้นะคะ สิ่งนี้เรนนี่ดูดิตาแป๋วเลย ขออีก
เราก็เอาจากมือนะชาลีโอเค
อุ๊ย เอาไปทั้งอันเลย ตัวนี้ได้เยอะแล้วเราไปหาตัวอื่นดีกว่า เธอ เธอกินเยอะเกินไป ฮะ เอาไหม เบาๆ เห็นไหม เขาไม่แรง
Aw, do you like it?
อะไรนี่ให้ เขาไหม
Put it on the ground.
แม่แม่ให้กับมือ ให้กับมือ ไม่ต้องกลัวเขาไม่ เขาไม่กระชาก นี่
Hey.
นี่นี่นี่ระวังระวัง
No.
<laughs> ให้ชิ้นเดียวให้ชิ้นเดียว No no อย่าถือทั้งอันดิ
Hello, bow to me. You're little, he's not bowing.
<laughs> ข้างหลังอยู่อ่ะข้างหลัง
Can I pat?
I think so ดูซิเรนนี่จะได้ป้อนไหมหนึ่งตัว
No.
ก้มหน่อยโค้ง โอเค <laughs> นี่ถือไว้หนึ่งอัน
Mom! Stop following me!
โอเค โอเค บาย
Is it a male deer?
I think so ไม่ก็แก่ <laughs> ก้มก่อน ก้มก่อน โอเค
You're scary.
ก้มก่อน ก้มก่อน โอเค ชิ้นสุดท้ายจริงๆ อ่ะ หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว
Camera is.
เป็นไงคะ
I didn't bring my jacket.
อร่อยไหมครับ <laughs> นี่นอนหน้าร้านเลย ชินกวางยังเนี่ยนี่หึ
No
No
เท้าตอนนี้เต็มไปด้วยอึ
คือกวาง
ประสบการณ์ใหม่กวางเขาไม่กลัวเรา นอกจากเขาไม่กลัวเราแล้วแบบเขายังจู่โจมมาบางครั้งด้วย
เขายังจู่โจมเรา
แต่ตรงนี้ดีมากเลยนะ
เออ ตรงนี้สวนตรงนี้ดี
แล้วก็คนไม่เยอะ
But I felt these are the cow's cum. I mean, cow. I said cow's cum. What? <laughs> Yeah. Um. This is the cow's tongue. I'm scared.
อร่อยเลยอันนี้อร่อยมากจริง
เป็นไง
เค็มอ่ะ
เค็ม
นี่อะไรอะคะ ไข่
เออคารีมานั่งกับป๊าป๊าคารีมานั่งกับป๊าป๊าไหม กินครับขอโทษนะครับ
ทุกคน safety ค่ะ วันนี้นะคะ นาวจะเป็นผู้ขับรถตื่นเต้น รถใหญ่ เราจะไปที่ที่ถนนเขาอะมีแต่มัทฉะ มัทฉะเยอะแยะเต็มไปหมด ทุกคนวันนี้ทุกคนดูน่ารักมาก Are you guys ready? ใครมาญี่ปุ่นอย่าลืมซื้อสิ่งนี้ไปกินนะคะ คือมันอร่อย อร่อย อร่อยมากอะดูดิ มันคือ pickle plums ก็คือลูกพลัมดอง มันอร่อย มันมีสีเขียวกับสีแดง อืม มันมีทั้งความเปรี้ยวเค็ม แก้เมารส พอเรากินเสร็จมันจะมีความหวาน หวานปลายๆ อร่อยอะ
Oh, it's so pretty.
สวยเนาะ ถึงแล้วนะคะ ถนนที่มีมัทฉะเยอะๆมัทฉะรีพับลิกก่อนไหมเพราะว่าฝนตกแล้วเดี๋ยวก็ตั้งหลักก่อน
เดี๋ยวหาซื้อร่ม
You can't go. You don't have a hood.
ระวังรถนะเด็กๆไม่น่าลอง
ลองลองลอง
So good.
อืมเข้มข้น ของแล้วแนวเป็นไง
เหมือนเครปเลย
เหมือนเลยนะ
เครปมัทฉะ
ครีมมัทฉะเลยเหรอ อืม อื้อหือส่วนอันเนี้ยมันก็จะมีความนมนม ถ้าให้มันอร่อยสำหรับตุ๊กนะ คือต้องลดนม มันจะได้แบบเข้มข้นมากๆ แต่ชื่อมันคือมัทฉะลาเต้ไง มันต้องนมนำ ซึ่งมัทฉะเขาอร่อย
วันนี้เราจะเป็นวันแห่งมัทฉะ
ทีนี้มันต้องมัทฉะไง
คุณแม่ตามัทฉะอุด้งจะเป็นอย่างไร
เจ็บร้อนใน
นี่ชอบเส้นอย่างนี้ไหม
Yeah, but กินยาก
กินยากเพราะ
ร้อนใน
ร้อนในมีไข่ออนเซ็น
เท
วาซาบิ
อุย
โอ้ยน่ากินมากเลยก็
I'll I'll come.
เฮ้ยจริง
เดี๋ยวหน้า
รสมัทฉะ
จริง
รสมัทฉะแบบ
ว้าว
อืม
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันนะ
We're gonna go to the dango shop. It's a dango matcha store. Oh wow. I like that car. Don't look at the license plate. Is it? Is it
ข้างบนเป็น red bean
Why am I blowing?
Thank you. はい。
ลองกินดู
Thank you. One half in. ななじゅうシーシーの water in. どうぞ。
อืม
Everyday drink healthy, please.
อืม อืม ห้องคู่กันใช่ไหม อืม กินรอด อืม ยังคงอยู่กับมัทฉะ มีแกงกะหรี่มัทฉะด้วยอ่ะ
เออ
มัทฉะคาเล่เฉยเลย ทุกคนกินมัทฉะทุกสิ่งอย่าง
เดี๋ยวซื้อต้องไปทำที่บ้านดีกว่าคาโบนาร่าด้วยนะคาโบนาร่ามัทฉะเฮ้ยพี่ happy มากเลยตอนเนี้ยพี่พูดมีความสุขเลย เอา โอเค
เส้นมัทฉะพาสต้า ของพี่จินเป็นซุปเป็นชิโอชิโอราเมนมันจะเป็นซุปเกลือ เราน่าห่างไกลกันเลย
So soft, warm, um, refreshing.
อันนี้ของของเราเองของเราเองค่ะ รู้สึกเหมือนเชียงใหม่
พี่กำลังจะใบไม้เปลี่ยนสีพี่กำลังจะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะอะไรอย่างงี้
ตลก
ว้าว
โว้ โอ้ยหนาว
That is not the cat.
So scary.
It's not the cat. I really like it.
มันเป็นอะไรที่ดู วินเทจ
วินเทจจริงน่ารักน่ารัก คนที่ไม่เล่น
นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไม่รู้ What is this? What is this?
I don't know. บ้านผีสิงเมื่อกี้เป็นไงคะ
Traditional.
Traditional.
Mm, it is scary, but I want it to jump. It's so dark too. It's so high and so fast. Now you should go on.
น่าจะเสียวอยู่นะ
It's so weird.
เฮ้ยอย่าชนอย่าชนนะ
ไม่ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นอะ
Just look at
บาย
Bye bye. Bye bye.
วันที่สี่ของญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อยู่โอซาก้าแล้ววันนี้เป็นวันที่เราต้องไปทำงาน
คือไปทำงานไม่ใช่ว่า
เด็กเขา
ทำงานที่นี่นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวคนจะคิดว่าทำงานที่นี่
มาดูงานเนาะ
มาดูงานค่ะ เรามาดูแล้วก็หา
ทำดี
ซัพพลายเออร์หา factory เพราะเดี๋ยวจะมีทำแบรนด์ใหม่อีกแบรนด์หนึ่ง ซึ่งยังบอกไม่ได้ว่าอะไร เดี๋ยวเราเป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าเกี่ยวกับอะไรหรือว่า target group เป็นใคร
ๆนี่ ตอนนี้เราแยกกับพี่ปุ๊กแล้วนะคะ อะไรอ่ะ
I used to have one.
นี่เรนนี่อยากได้ที่ออกมาแล้ว
I'm using it all.
ไหน อันนี้
ชอบไหม
โอเค
อันนี้
อันนี้ อุ้ยได้สีเขียวหรือเปล่า มองเห็นไหมครับ โอ้ยสีเหมือนกันเลยมันก็จะไป
มันมีไส้ด้วยอ่ะ
อุ้ยมีไส้ปิ้นออกมา
มี
แก่แล้ว
It's soap.
แข่งหมี
Mm. Oh, oh.
แกะแกะแกะ กินไหม ไม่นิ่ม
So cute.
ว้าวว้าวนิ่มเปล่า เหมือนกัน ขอดูไอติมหน่อยค่ะ เดี๋ยวเอาไข่ไปรีไซเคิลกัน ที่ร้าน
This one.
มา
ขอดูหน่อยค่ะโอ้ย
可以停咯，要先吃。
เต็มโต๊ะเลย
แม่กลับมาแล้วนะคะ ได้ไอเดียแล้วก็ได้
ย้ำแสง
ซัพพลายเออร์ได้อะไรหลายๆอย่างเยอะมากมาย เราว่ากินอะไรเนี่ยมันเยอะอ่ะ แต่อร่อยนะ
กาแฟ
มันเป็นเวเฟอร์ที่นิ่มแล้ว แต่ว่าไอติมเขาอร่อยมาก
เจอซูมิโกะของเรนนี่อีกแล้วนะคะ สุดยอด น่ารักมากเลยค่ะ เรนนี่ เฮ้ย นี่มันเป็น shop เลยนี่หว่า มันคือทั้งร้านเลยนี่หว่า
ใช่เป็น shop ของซูมิโกะเลย
Which one? โอ้โห happy
Oh man, I got this one, but I didn't get this one. No fair.
รถเฟย์อะไรล่ะ ไปเอาอย่างอื่นไม่เอาอย่างอื่น ที่ไม่ซ้ำมา
มาตลาดมาเดินตามตามตลาดตามล่าชาเพิ่ม
ตามล่า ตามล่าชา เป็นไงบ้างคะวันนี้ จะกลับไทยแล้ว เจ็บแล้วในอยู่ไหม เจ็บ แต่ว่าดีขึ้นไหม มีซูมิโกะปลอบใจ มีไหม เห็นไหม ตัวเหมือนใน Google Google Map เลย
มาหาของกินกลางวัน
หาของกินด้วยปลา
น่ารักอ่ะ
น่ารักปลาไปลอฟกัน
ร้านเนี้ยไม่มีคนเลยนอกจากเรา แล้วคนมารับออเดอร์อ่ะก็คือคนเดียวกับที่เป็นคนทำอาหาร
พ่อครัวเป็นเชฟ
เราก็น่าจะเป็นคนคิดตังค์เราด้วย
คิดตังค์ด้วย พี่จินได้อะไรจากล็อฟมาคะโชว์หน่อย เล็บเล็บปลอม
จีซี
I have two more at home.
เรนนี่ไม่ซื้ออะไรจากล็อบเลยเพราะเขาบอกว่าเขาได้ซูมิโกะเยอะเขาก็เลยไม่ซื้ออะไรเลย
เขาบอกเขาอยากได้นะ เขาบอกพี่เมื่อกี้เขาอยากได้แต่เขาสัญญาไปแล้ว
แต่เขาแต่เขาเออ
หนูอยากได้อะไรอะ
เอ่อของจิ๋ว
ของจิ๋วได้แล้วของเราเป็นซุปข้นนะคะของพี่ตุ๊กเป็นซุปใสดูสดชื่นเดี๋ยวดูซิว่าพี่ตุ๊กจะบอกว่าสดชื่นไหม
ไม่กล้าพูดเลย ไม่อร่อย อร่อย
ไม่ใช่ค่ะ
เนื้อม้าแน่เลย เฮ้ยอร่อยค่ะ
ส้ม
ปลาแห้งนี่อร่อยมาก
ข้าวเหมือน
กลัวร้อนในอ่ะ
ไม่ค่อยกิน
อ่า มันอร่อย but I expect it to be มันหนึบหนึบ
มันอร่อยแต่
I I expect it to be หนึบหนึบ
ของเราเป็นน้ำข้นซึ่งทริปนี้กินราเมงหลายร้านกันนะ
อ่ะ อืมงั้นขอลองตรงไส้ ไม่ไม่โดนไส้เลย อือหือ อือหือ
หืม พูดไม่ถูก
เฮ้ย
มาโชว์กล้องนี้โชว์กล้องนี้
นาว
นี่
มันอร่อยอ่ะ มันอร่อย คือมัทฉะมันมันคือมัทฉะที่ถูกต้อง
พูดผิดพูดถูก
อร่อยมาก
ของอันนี้รสอะไรนะคะ
ส่วนนี้คือคัสตาร์ดครีมนะคะ
อันนี้ก็อร่อย เด็กๆกินได้ไหม
และมัทฉะหน้าตาแบบนี้ที่ลอสันอร่อยมาก โอ้
โอเค
ยังอยู่ ยังอยู่ที่นี่
ยังอยู่ที่เดิมนะคะ
ยังอยู่ที่นี่อะชอบอะเป็นประเทศที่มัทฉะอร่อยมาก อือหือ โอ้ my god perfect มากเลย จากลอสัน
รอสัน
หรือ Family ไม่รู้
กินคู่กับขนม ที่สุดท้ายที่เราแวะก่อนที่จะไปสนามบินนะคะ พี่ตุ๊กเขาอยากมาคอสมีแล้วเราก็คิดว่าเราเหลือเวลาอีกนิดหน่อย ครึ่งชั่วโมงก่อนไปสนามบิน ไปเติมน้ำมันก่อนไปคืนรถที่สนามบิน เร่งรีบนิดหนึ่งนะคะ
จากคอสมีนะคะ แล้วก็เกิดเรื่องระทึกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราหลงทางไปคืนรถไม่ทัน นาวก็ต้องแยกไปคืนรถ ส่วนตุ๊กก็ต้องพาลูกมาที่สนามบินก่อน แล้วก็นั่นแหละเกือบจะไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องละ
ทริปนี้อย่าง
จบทริปนี้อันยาวนานนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าที่
ที่ไหนสักที่
เออไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดินทางเยอะแล้ว โอเค บ๊ายบาย
วิญญาณออกจากร่าง